เชื่ออะไรวะเนี่ย เอาดิมันจะแค่ไหนกันเชียวคุณน็อตตี้ ถอยหลังมองเนี่ย เชียร์สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Wayward Harbor นะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมเกมที่ผมเจอมาใน itch dot io นะครับ อ่านคอนเซปต์ดูค่อนข้างน่าสนใจและก็แปลกๆนะครับ คือเขาพูดถึงเรานะครับที่เหมือนจะเป็นใครสักคนที่ต้องมาที่บ้านหลังหนึ่งนะครับที่อยู่ติดกับท่าเรือนะครับ และมีบางสิ่งบางอย่างครับที่เรามองไม่เห็นพยายามที่จะไล่ล่าเรา แต่สิ่งหนึ่งที่เกมนี้มันโดดเด่นขึ้นมาก็คือว่า mechanic ที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งที่ไล่ล่าเราก็คือกระจก กระจกเงาสะท้อนเหมือนกระจกแต่งหน้าถือบนมือครับอันเล็กๆครับ เราจะมองเห็นสิ่งนั้นผ่านกระจกเงานะครับอันเล็กๆตรงนี้ ซึ่งเราไม่สามารถเห็นผีได้ด้วยตาตรงๆนะครับ แต่ต้องมองกระจกสะท้อน ซึ่งผมว่าเห็นผีจากข้างหลังเนี่ยเวลาวิ่งไล่ผมมันน่าจะมันพอสมควรนะครับ ก็เลยลองโหลดเกมมาเล่นดูนะครับ และนี่คือ Wayward Harbor นะครับ เข้าไปครับลองดู โอเค ตัวเกมเปิดเข้ามาไม่มี cutscene ไม่มีบทให้แปล ไม่มีบทให้พากย์ กด shift sprint ไม่ได้ กด space bar หยิบของไม่ขึ้น กด F E G Q ไม่ติดสักตัวนะครับ โอเค ประตูเปิดไม่ติดที่พื้นมีตะเกียง ตรงสุดทางนี้มีบางสิ่ง คลิกซ้ายเพื่อเปิด คลิกซ้ายค้างไว้เพื่อหยิบ ว้ายเชี่ย ว้าว สะดุ้งแรกของปี สองพันยี่สิบสอง เออ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ถือว่าเข้าใจ mechanic ของเกมนะครับ โดยทันทีภายในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ อ๋อ แล้วก็ตื่นเข้าบนเตียง แล้วถ้ายังไม่มีกระจกนี่ผมจะเป็นยังไงอะ กดดันเพื่อเปิดประตู ดันไงอะเชียร์ไม่สออ๋อ หมายถึงเดินชน อ๋อ ระบบการเปิดประตูคือดันได้เลยเหรอ โอ้ เวลาวิ่งหนีน่าจะมีลุ้นน่าดูไปไปต่อครับ โอเค สุดทางนี้ คืออะไรอะครับ ต้องการกุญแจ อุ้ย interface ถือว่าน่ารักนะครับเนี่ย ส่วนทางนี้เข้าไปได้ มีหมวกดำน้ำนะครับผม เหมือนกับที่เคยเห็นใน Cube Escape นะครับตัวนี้ โอเค อย่างอื่นไม่มีอะไรของมากมายประมาณนี้รูปภาพใครสักคน เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าตราบใดที่เรายังไม่ได้กระจกมานะครับ ผีไม่ออกหรอก ไม่งั้นมันจะสวนทางกับ mechanic ที่เกมมันนำเสนอนะครับ มันต้องได้กระจกมาก่อนนะครับ มันถึงจะกล้าหลอกเรานะครับ เพราะผีที่ฆ่าเราที่มองไม่เห็นนะมันจะธรรมดาไป โอเคครับ ในห้องตรงนี้มีกุญแจอยู่หนึ่งดอก คลิกซ้ายค้างไว้กุญแจเข้าห้องแม่ สรุปเป็นบ้านเราจริงนะครับเนี่ย นี่คือบ้านของเราเลย กุญแจเข้าห้องแม่อย่าบอกเมื่อกี้แม่นะ นั่นแม่นายเหรอ <laughs> แม่นายฟันใหญ่เลยนะ สรุปห้องแม่อยู่ทางนี้ไขเข้าไปเป็นแบบนี้ บัฟชนเข้าไป ไม่ต้องบิดด้วย เอ๊ะตะเกียงนี่คุ้นๆว่ะ ทีแรกมาจากทางนี้ตะเกียงอยู่ที่มุมหันซ้ายไปเจอกล่อง <laughs> แค่คิดก็รู้แล้วครับว่าบางอย่างมาข้างหลังแน่นอน อีกแล้วเหรอ โอเค อย่ายกขึ้นมาส่อง นั่นแม่นายใช่ไหม เชียอะไรเนี่ยหลบในตู้เปล่า กูกลัวนะสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นนะหลบในมุมหลบในมุม how how เวนเอ้ยอ๋อเราสามารถจะโฟกัส โอ้แม่งมองโอ้โหมองโคตรยากเลยทุกอย่างที่เราหันมันมัน invert หมดเลยอ่ะ เป็นแบบนี้ต้องเดินถอยหลัง <laughs> กูเดินถอยหลังสู้ผีแล้วน็อตตี้สองพันยี่สิบสองถอยหลังสู้ผีเอาดิมันจะแค่ไหนกันเชียวคุณน็อตตี้กูจะถอยหลังมองเนี่ย เชียไม่เอาไม่สู้ไม่เอาไม่สู้ เฮ้ยสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นมันน่ากลัวนะเนี่ย วิ่งแล้วไม่สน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  กดคลิกขวาเพื่อโฟกัส โฟกัสอะไรวะ แป๊บนะครับหาทางก่อนหาทางก่อนหาทางก่อนผมว่าผมหลบหลบใต้นี่ก่อนดีกว่าหลบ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 โอเคนี่ถือว่าแนวคิดดีอะเนี่ย แต่ในแง่ gameplay ค่อนข้างจะน่าจะวุ่นวายประมาณหนึ่งนะครับมันไม่ได้เล่นกันง่ายๆนะครับเนี่ยหันหลังสู้ผีของจริงมาแล้วครับต้องไปที่เรือครับผมว่าหลักๆคือต้องไปถึงเรือให้ได้และน่าจะ one hit kill แน่นอนครับเกมนี้ มันฆ่าเราได้ครับผมเชื่อแบบนั้น ทางยาวๆนั่นโอเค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  โอเค คนจริงหันหลังสู้ผี เชี่ยออกไม่ได้อ่ะเจอผีแม่งดักแคมป์อยู่หน้าประตูโคตรเร็วเลย รู้ก็ผีอยู่ซ้ายโอเค it's time to run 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 ลง ลง ลงลงลงอย่ามาฟิวฟิวฟิวใส่หูโอเคกด space bar เพื่อซ่อนกระจกซ่อนทำเพื่อมองไว้มองไว้มองไว้จะได้มีสมาธิ โอเคเรือคือทางออกเดี๋ยวจะออกไปได้ปัญหาคือคันโยกหายไปโอเคเข้าใจแล้ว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  ต่อไป ต้องหาคันโยกให้เจอโอเคเกมเร็วครับเกมเร็วครับโอเคคันโยกอยู่ตรงนี้นะครับเราทำการจิกคันโยก อือหือ อยู่ไหนอยู่ไหน Where are you เชิญแล้วกูมุดโต๊ะแล้ว อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอ๋อนั่นไงเจอแล้ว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 โอ้สู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างแท้จริงนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับสิ่งที่ผมกลัวเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เห็นชัดนะครับถ้าผีชัดไปผมไม่กลัวแต่เนี่ยแหละครับสิ่งที่มันไม่ชัดรู้ว่ามีตัวตนครับแต่เราไม่เห็นมันนะครับคือสิ่งที่น่ากลัว เอาผีลอยได้นี่หว่าไม่ได้เดินโอ้ ใช้ได้เลยแล้วเนี่ย โอ้นั่นแม่นายเหรอแม่นายลอยไปโน่นแล้วอะ ผมต้องไปที่ตรงโน้นนะครับ ต้องให้เขาไปไกลกว่านี้ก่อนนะครับถึงจะเดินไปได้ โอเค มันกำลังมาทางที่ผมต้องไปนะครับรอมันไปด้านหลังนะครับผมต้องพุ่งไปเก็บนะครับไอ้เจ้านั่นนะครับแล้วก็วิ่งออกอย่างว่องไว ต้องให้มันไปดักมามาอยู่ที่ปลายทางนะครับ เมื่อไปที่ปลายทางผมต้องวิ่งไปให้ไวเลย แบบนี้ปุ๊บกูย่องไป งานด่วน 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 ต้องการถังสักอย่าง ต้องชาร์จแบตเตอรี่ กูหมุนประตู หมุนประตู แล้วผมจะแกะรีเวอร์ได้ยังไงอะอ๋อ ต้องกดค้างเพื่อแกะ อ๋อ กูเพิ่งรู้เนาะ โอเคครับ ถ้างั้นประมาณนี้พอ กดค้างเพื่อแกะ ต่อไปใส่นี่ แล้วหมุนเปิดประตูเข้าไป แบบนี้ แสดงว่าต้องหาแบตเตอรี่มาชาร์จนะครับ แบตเตอรี่ของเรือมั้ง มันก็น่าจะไม่ยากเย็นนะครับ พื้นที่เป็นประมาณนี้นะครับ ไม่น่ามีอะไรมาก กด คิว อี ในการขยับกระจกนะครับ ซึ่งผมว่าน่าจะไม่จำเป็นมั้ง อันดับแรกสุดตรงนี้ขึ้นไม่ได้ ผมต้องเข้าไปในกระท่อมก่อนนะครับ ตามหลักตามเรื่องตามราว มันมาแล้วเสียงมาจากข้างหลังนะครับ โอเค ในกระท่อมมุดเข้าไปผีไม่ตามในกระท่อมครับ ผมเชื่อเป็นแบบนั้น ต่อไปในนี้มีหัวสักอย่าง มีกล่องเครื่องมือ เปิดขึ้นมามีกุญแจ กุญแจเรือ กุญแจเรือเป็นแบบนี้ถูกต้อง ซากปลามากมายแมลงวันขนาดนี้ผีตามมาไหม มองไม่เห็นว่ะ น่าจะไม่มั้ง หลบใต้โต๊ะก่อนนะครับ แล้วค่อยว่ากัน เรามีกุญแจเรือแล้วครับ เดี๋ยวไปลองเข้าที่เรือก่อนแล้วกัน ยังไม่เห็นหัวนะครับ แสดงว่าอาจจะไม่ได้ตามมาในโซนนี้ก็ได้ หรือเปล่าวะ โอ้โห มาเป็นตัวขนาด ระบบหน้าว้าวนะครับ แต่ว่าถ้ามันไล่ติดตูดขนาดนี้มันจะน่าเบื่อก่อนนะครับ เขาต้อง balance ให้ดีนะครับ มันต้องไม่ไล่ดุเกินไปครับ มันต้องมีโอกาสให้เราหนีบ้าง โอเค It's time to run bitch กูวิ่งแล้ว ผีมองไม่เห็น ผีไม่มีตา โอเค ไปต่อครับ ปั๊บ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  อ๋อ ถ้าเกิดนั่งไว้ผีจะไม่ได้ยินเสียงจะไม่หันมา อ๋อ โอเค สิ่งที่ควรรู้ตั้งนานแต่ไม่รู้นะครับ สุดยอดไปเลย มาตรงนี้ปุ๊บสตาร์ท เออ จะสตาร์ทเรือแต่ว่าแบตหมด ชัวร์ใส่ไปปั๊บ บิดปุ๊บ จึ้งแบตหมด ตามคอนเซปต์เดิมหนังผี เอาแบตไปชาร์จ วิ่งไปเลยจ้า แล้วก็ต้องเอารีเวอร์กลับไปด้วยนะครับเนี่ย ผีมันกำลังตามหลังเรามาอยู่ในไม่ช้า เรามองกระจกหลังมา มันกำลัง blink มาใช่ไหม มันกำลัง blink มาที่คอของเรา แต่เสียดายที่ฉันนะนะ แกะนี่มาชับ เอ้า เอ้า ไม่ใช่ประตูปิดเหรอ ไม่ปิดเหรอ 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 มุด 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 โอ้ย ใส่แบตเข้าไปนับหนึ่ง ใส่แบตเข้าไปนับสอง แม่ง blink แล้ว มัน blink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  ไม่ blink ใช่ไหมโอเค แบตเต็มยัง เต็มแล้ว เต็มแล้ว มองไม่เห็นเชี่ยอะไรเลย อยู่ไหนวะ โอเคไปนู่นมองไม่เห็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 น โอเค ไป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  กูถอยหลังเดินก็ได้มาดิเอาดิเอาดิ ก็คิดว่าเก่งพอตัวเหมือนกันนะก็คิดว่าเก่งพอตัวเหมือนกันนะ ก็คิดว่าเก่งพอตัวอยู่นะ จะเท่าไหนกันเชียวจะเท่าไหนกันเชียวฮะ คิดว่าแน่เหรอเนี่ยกูถอยหลังเล่นเลยเนี่ย เอาดิ เอาดิ ผีมา spawn เป็นจุดนี่หว่า checkpoint หนึ่งผีก็ spawn จุดหนึ่ง ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วใส่แบตนับหนึ่ง สตาร์ทเรือนับสองแง้น เสีย จบสักทีครับไม่เห็นหัวตัวเองด้วยไม่มีโมเดลอุ้ยถือว่าคอนเซปต์เกมทำดีนะครับแต่ระบบผีนี่ค่อนข้างจะเล้าลามหน่อยๆนะครับแต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ครับไม่แย่ไม่แย่ครับต้องไปขัดเกลาอีกเยอะนะครับผมว่าผีมันตามติดตูดไปนิดนึงอ่ะถามว่าสิ่งที่ควรแก้คืออะไรผมว่าหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องของกระจกครับคือด้วยความที่คอนเซปต์ของมันอ่ะคือต้องมองภาพสะท้อนตรงเนี้ยซึ่งเวลามองนะมันเมานะครับผมเลยคิดว่าถ้าเกิดจะเพิ่มเนี่ยเอาเป็นว่ามีมิเตอร์สักตัวหนึ่งก็ได้ครับให้เรารู้ว่าระยะเนี้ยควรจะควักกระจกขึ้นมาลักษณะนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างนั้นเราไม่รู้ว่าผีมันอยู่ใกล้ไกลถ้าเกิดต้องถือแล้วก็มองตลอดทางนะมันจะค่อนข้างเวียนหัวพอสมควรนะครับแต่เรื่องของ gameplay ต้องไปขัดเกลาขึ้นอีกเยอะนะครับคือเรื่องของผีเนี่ยที่การปรากฏตัวก็ปรากฏตัวแบบแบบ warp นะครับ warp แบบดึงดึงดึงเพื่อไล่หลังและจุด spawn เนี่ยไม่ได้ spawn ตามหลังเราตลอดนะครับมัน spawn เป็นจุดเราอยู่จุดนี้ผี spawn เราจุดนั้นผี spawn ซึ่งกลายเป็นผีมันติดเราจนเราไม่มีระยะเวลาให้หายใจนะครับมันเลยค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับประมาณหนึ่งนะครับเรื่องของการมองผ่านกระจกอีกที่ ในแง่คอนเซปต์ฟังดูดีแต่เกิดต้องมาเล่นจริงๆมองสักห้านาทีสิบนาทีนะเมานะครับ คุณมองปกติคุณมองไปข้างหน้าคราวนี้คุณต้องถือเหมือนคุณลองเดินถือ iPhone อะ แล้วคุณต้องมองกระจกหลังเนี่ยไปเรื่อยๆตลอดทางอ่ะมันเมานะ <laughs> นะครับทุกคนแต่คงติอะไรมากมายไม่ได้นะครับเกมยังเป็นเวอร์ชันพัฒนาอยู่นะครับและเชื่อว่าของจริงเนี่ยคงจะขัดเกลาได้ดีกว่านี้นะครับและนี่คือ Wayward Harbor นะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับรับชมมาจนจบนะครับดูจบแล้วชอบกันดูกดไลค์นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า